ได้ใครวะเนี่ย
ไม่ได้ยินเลยว่ะ
ใคร คุณคือใคร
ตายไม่ปั๊มยาตาย
ปืนนี้ไม่โคตรแรงพี่ต้น MP นัดเดียวตาย
เอ้ย
ตาย
เจ็ดแม่ไอตีมาเนี่ยของนี้วันนี้โอ้โหของแตก VSGG 3กระบอก
นี่ใครยิงสไนแตกแบบเนี้ย
M200 อีก
ขอใช้ได้ไหม
โอ้ตีต้องโดเนทพี่แล้วอ่ะ ตามบอดอีกควยวันนี้ตามบอดอีก1เซตหัวพี่เดย์2-3เซตไก่อ้ำเฮียจบเลยกูหมดตูด เดี๋ยวมาโดเนทพี่แล้วเซต2เซต
ผมมีนี่ผมมีหัวล็อก40
ไปแล้ว
กว่าใบเองพี่
ไปแล้ว
โอ้ยใช่เหรอขาซื้อพี่ซื้อต่อมาดิ10
ดิดแล้ว
บาท50 ใบ
โอ้โหพี่ผมมีแค่40 ใบ
อ้าวอ้าวอ้าว
นี่แบ่งพี่มาสัก5ใบไป
อะไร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 50 ใบ
โอ้ ใช่ปะล่ะ สายหนีไปแล้ว โอ้ กี่ล้านอ่ะควย
เรามาอย่างนี้นะ
ไม่เอาของตี้ยิงเลยของตี้ยิง
ใจเย็นพี่ใจเย็น SK เก็บไปสองแล้วเนี่ย
เกมมี GT เท่าไหร่
หมื่นล้านล้านหนึ่งเหลือล้านหนึ่ง
ผมเหลือ300 ล้านอ่ะ
เฮ้ยหมูมาเปล่าไอ้สัส
พี่ก็จะเติมอยู่ เอามันกล่องรอกล่องคูณสองอ่ะมันจะมีช่วงที่ว่ากล่องคูณสองอยู่นะ
300 ล้านไม่รู้จะไปซื้ออะไร มีด้วยเหรอพี่
นี่
พี่หน่อยพี่เลข 8
กล่องเติมกล่องคูณสองอ่ะ
เหรอ
แจกตาบอดครับแจกตา
แล้ว QB พี่ขายไหม
ฮะ
ที่พี่จะขายผมเมื่อวานอ่ะเดี๋ยวพี่ขายไปแล้ว
ไอดีนะ
8
QB อ่ะ
ขายแล้วไอ้น้องมาแล้ว
Q
3,000เน้นเล่นตัวกัปตันอเมริกาอันดับ9ของเซิร์ฟ
Q Q หมายถึงพี่ QB QB ที่พี่จะขายผมอ่ะ
QB นะเตะมาเนี่ย เฮ้ย
โอเคพี่
QB ขายแล้ว QB ขายแล้ว
โอเคโอเคไม่เป็นไรพี่
เฮียหมดเลยไม่มีตอนนี้ ของหมดแล้วว่ะเตะโอเค
ไม่เป็นไรพี่ไม่เป็นไร
ซื้อพี่ป่ะขายต่อ
QB เตะเตะเชื่อพี่ได้
อะไรพี่
เรามันสายยิงปืนอ่ะถ้าจะซื้ออ่ะเอาตังค์ซื้อ QB ไปซื้อพวกไอ้ M200 ดีกว่า
โอเคพี่เอ็ม140แค่เท่าไหร่มาบอก
จะยิงเล่นกัน
เฮ้ยราคา
เยอะ
เฮ้ยมันวิ่งไปเก็บของ
มากเลยเสียงปืนก็ดัง กูยิ่งเปิดเสียงดังอยู่เนี่ย
มาซื้อต่อพี่มา POD
มันวิ่งไปแล้ว มันวิ่งไปไม่ถึงฝั่งหรอก
อย่าไปซื้อปืนปลอมกระโหลกกลายิงไม่ออกสนิมแดก
วิ่งไปไม่ถึงฝั่งหรอก
ปืนใครวะมันมีด้วยเหรอวะ
3 2 1
จะขายแล้วเนี่ย
double tap
ขายให้หมดเลย
โอ้ headshot
จริงเลยเหรอ
อะไรหมา
บ้านฟาร์มเกิดนะพี่
ครับครับ
พี่โหหัวทิ่ม
รับบังเกอร์ครับรับ donate บังเกอร์ครับใคร
น้อยเลิกเรียนแล้วเนี่ยจะได้ถ่ายรูปเฮ้ยเหงาเหงา
รับ donate บังเกอร์
เลิกเรียนเต็มเลยพี่
พี่ชวนตีหน่อยเลข8
รับ donate บังเกอร์ครับ
ไปถ่ายรูปดิ ทำไมไปยืนถ่ายดีๆไปยืนเลี้ยงมายืนเลี้ยงขอบมายืนเลี้ยงขอบขอบเนี่ยขอบ
ถ่ายรูปดิถ่ายรูปดิ อย่าบังรัศมีกู
ใช่ป่ะ
ไม่ได้เลยไม่ได้เลย
กูต้องเหยียบขอบ
เฮ้ย
โอ้เย่ถอยแล้วมันมาแล้ว
รอด้วยรอด้วย
มาเนี่ย
VS เกิด
ยืนให้มันโค้งให้มันโค้ง
VS เกิด
VS เกิด VS เกิด
นะยืนให้มันโค้งแหละ
VS เกิด
เห็นไหมพี่
ไปยืนให้มันโค้งไปยืนให้มัน โค้ง เวียให้ตายก่อน
เดี๋ยวยิงเวีย
ขึ้นมาลงกันขึ้นมาลงกัน
ไม่ต้องเดี๋ยวยิงเองยิงเอง
รอด้วย
ผมยิงเองก็ได้
ผมยิงเอง เดี๋ยวตาย
แม่ข้างหลังต้นไม้ก็เป็นของผมไปนะ
เออยิงเลย
ไปยืนเลี้ยงทุกคนไปยืนเลี้ยงตรงโค้งๆอ่ะไปยืน
อย่าบังผมนะ
เอออย่าบังอย่าบังชื่อแร25 บาท
อย่าบังอย่าบัง
ผมไม่ได้บัง
ผมยืนไหนอ่ะ
สัตว์เลเซอร์กูบัง
ไปยืนจะไปถ่ายรูปไปยืนตรงโค้งโค้งให้หมดเลย
อย่านอนบังชื่อกู
นี่ครับมา
ขยายกันให้ชื่อมันติดกันมาขยาย
ขยาย
ยืนห่างๆหน่อย ยืนห่างๆหน่อย
ขยายไป
ไม่เกิดหน้าผมตัวนึง
เฮ้ยถือทนายถือทนายดิถือทนายอ่ะถือทนายแล้วเล็งอ่ะ
ชั้นสองมีคนเปล่า
เล็งเนี่ย ยืนเล็งมาทางโน้นยืนเล็งมาทาง market
ไอ้ถามว่าชั้นสามมีคนเปล่า
ไม่มี
ยืนเล็งมาทางมาร์เก็ต
แป๊บนึงพี่ยิงคนก่อน
เออไหนก็บอกเออเอาปืนแหลมๆออกมาปืนแหลมๆออกมาปืนแหลมๆเออ ไอเดินหน้ามาหน่อยเออเดินให้ตัวเสมอกันดิเออพอ
ผมไม่นอนดิส
หนึ่ง สองสามแปะ
โอ้พี่ไม่ถ่ายชุดเลไว้ทั้งหน้าไม่ นี่เสียสีเลย
โค้ดแป๊บ
เปลี่ยนเซตแป๊บ
ผมมีทนายฉีดน้ำผมมีทนายฉีดน้ำ10 กว่ากระบอก
ตีเอามาขอ
ถ่ายรูปขาดพระเอกได้ไงวะ
ตี
เดี๋ยวพูดเถอะติไม่ต้องเด่นให้พี่อ่ะโด
พี่เข้า safe zone
ได้ไงวะชวนตีดิ
เดี๋ยวผมให้หมวกน้อง5 ใบแล้วล่ะ
ตี มีปืนฉีดน้ำเวียดอ่ะ
มีพี่10 กว่ากระบอก
ขอสัก2กระบอกไม่มีสไนเล่นแล้ว
อยากได้
เอออยากได้จริงนะขอสักกระบอกก็ได้มา
ขอเดียวนะพี่
เออ
เดี๋ยวค่อยไปเอาเราเข้า safe zone ก่อนพี่
โอเคโอเค
เล่นเสร็จก่อนเดี๋ยวค่อยไปเอา
โอเคโอเค
ไม่ใช่
ได้ผมครับ
เฮ้ยชวนตีหน่อยดิ
ระวังไอ้ตัวหลังตรงบังเกอร์สีเหลืองนะเพราะว่ามันหมอบอยู่ตัว
พี่ต้น
ว่า
พี่ต้นไปเอาผมเข้ากลุ่ม
ฮะ
เด้งผมมันโดนเด้งกลุ่ม
ใคร
ผมอ่ะ
FPS ตกเลย
เข้ากลุ่มที
โอ้ยเตตกแหละ
เกมเชิญเขาแคนหน่อย
ผมขอไปแล้วไป
เนี่ย
ใครอ่ะ
เข้ากลุ่ม The-Crown-WarZ
เมื่อวานที่ให้ออกแคนซ้อมทีมไงครับเลยยังไม่เชิญผมเข้าเลย
ฮัลโหลเพื่อนใครเกิดกับเพื่อน
ชื่อว่า เดี๋ยวแบบหมวกกันน็อกมีคนใจดีหมวกกันน็อกกับพวกสไนน้ำแล้วพวก
พี่ผมขอที่ก่อนไปเอาแม็กไปเอาแม็ก
รับไปแล้ว
โอเค
ไอ้กายไปไหนวะ
ยังรีบอยู่
จุดไฟแล้วมองใครไม่เห็นเลย
เฮ้ยใครหัวตี้วะชวนตี้ดิ
มีเวทนัว
ใครหัวตี้ใครหัวตี้ชวนหน่อย ไอ้ เจมันออกไป
เดี๋ยวแล้ว เดี๋ยวแล้วพี่
มีคนเกิดอ้าวแล้วมึงเตะทำไม
มันไส้ กดผิด
หำหน่อย
เชิญแคนก่อน
ก็หน่อยได้
พี่เจมผมมีหัวผู้หญิง20
ไม่มีใครยิงโดนเลยวะ
หัว
แล้วมันก็ไม่แตก
ผมขอ
แล้ว
หัวผู้หญิงอย่างนี้พี่ไม่ค่อยตามหาละมันเหมือนว่ามันเรียกว่านะ
มันติดนะพี่ AW ไม่ยิงไม่แตก
เนาะไม่ค่อยติดอ่ะ
ชวนหน่อยอ้ำชวนหน่อย
เซฟหนึ่ง เอาไปแล้ว
เสร็จแล้ว
อ้ำเอาแล้วลงดิอ้ำ
หัวพี่เดย์เมื่อก่อนเรา17หัว50อ่ะเดี๋ยวนี้แม่งหาไม่มีเลย
ไว้ใครเกิดนู่นเลยวะ
เลิกเล่นเลย
อุ้ยเกิดฝั่งนู้นเต็มเลยเว้ย
ใครมีเวทขาวมั้งวะ
เกิดเยอะเลยเว้ย
แล้วก็บอก
ตัว
พี่เจมไปโพสยัง
พี่เจมผมให้หัวน้องพี่เจม5ใบนะ
หลุดว่ะหลุด
เอามาให้พี่20ใบ เฮ้ยใครโดนยิงวะ
ผมขออย่างเอาไปได้ไหมอ่ะ
ID 6ครับ
โอ้ยใน safe zone แม่งดังยิบหายเลย
นี่อะไรสุดแล้วพี่ต้น
โอ้โหเด็กร้องเพลงไอ้ที่